ได้เวลาใส่ปุ๋ยข้าวแล้วจ้า ข้าวก็ได้มาหลายเดือนแล้ว ประมาณ 2 เดือนนี่ล่ะจ้า สิมาใส่ปุ๋ยบัดนี้นะ เว้าเรื่องราคาข้าวปีนี้เนาะจ้า โอ้ย ราคาแย่คักแย่แน่ ข้าวบ่เคยราคาต่ำปานนี้จักเทื่อ ปีนี้ข้าวราคาต่ำมากเลยจ้า เว้าแล้วก็บ่แม่นว่าหลีโตนแต่เจ้าของดอก หลีโตนทุกๆคนนั่นล่ะจ้า ที่เป็นชาวนาเนาะจ้าเนาะ แล้วก็เฮาก็แบกภาระหลาย บ่ว่าสิเป็นค่าปุ๋ยค่ายาเนาะจ้า อันนี้มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยข้าวอยู่นาจ้า ข้าวกำลังเขียวพอดี แต่ว่ามันก็ถึงเวลาที่ต้องใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยรอบนี้เนาะจ้า ได้เครื่องพ่นลมนั่นล่ะเขาเอิ้นเนาะจ้าเนาะ อันนี้เป็นเครื่องพ่นลม เอามาไว้ถ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็พ่นไปในนานี่ล่ะจ้า มันง่าย คิดพ้อสมัยแต่ก่อนมันบ่มีเครื่องอันนี้ เฮาก็สิต้องใช้มือหว่านเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็สิตักปุ๋ยใส่กุถังแล้วก็ย่างหว่านเอาน่ะแหมจ้า มารอบนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วจ้า มันสิมีเครื่องพ่นลม เครื่องพ่นปุ๋ยแบบนี้ล่ะจ้า ให้เฮา อันนี้เครื่องนี้ก็บรรจุได้ประมาณ 25 ลิตร บ่แม่น 25 ลิตร 25 กิโลจ้า โอ้ย ข้อยเว้าผิด 25 กิโล แบกก็บ่ได้ว่ายากดอกจ้า เป็นเครื่องสี่จังหวะเนาะจ้า ถามว่าแฮงบ่ ก็แฮงอยู่ เพราะว่าเครื่องนี้น่ะสิซื้อประมาณเครื่องที่ 3 แล้วจ้า ถ้ามันบ่ใช้ดีอีหลีก็สิบ่ซื้อมาใช้แม่นบ่ล่ะเนาะจ้า อันนี้มันใช้ดีก็เลยซื้อมาใหม่ เพราะว่าแต่ก่อนพ่อเพิ่นใส่ปุ๋ยผู้เดียวเนาะจ้า บัดนี้มีลูกชายเพิ่นมาซอย เพิ่นก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกเครื่องหนึ่ง คิดว่าประมาณจักครึ่งมื้อก็สิแล้วดอกจ้า นาประมาณ 10-20 ไร่นี่ล่ะจ้า ก็บ่น้อยบ่หลาย แต่ว่าก็หลายอยู่ แต่ว่าแดดก็เริ่มออกแล้ว บัดนี้ได้เวลาไปพ่นแล้วจ้า